Off Studio list item.
นะครับก็กด G
G. Google Doc 6 of 40. G. Google Chrome 14 of 43.
นะครับมาที่ Google Chrome แล้วผมก็กด Enter เข้าไปนะครับ
New tab dash Google Chrome. Address and search bar edit has autocomplete CTRL plus L. Blank.
เมื่อเข้ามาสู่หน้าเว็บของ Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ถ้ากด Alternate เลยจะได้ไหมไม่ได้นะครับ หรือกด Alternate F ได้ไหม
Menu submenu.
กด Alternate F ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเมนูการใช้งานของ Google Chrome ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกจะไปทำอะไรกับตัว เบราว์เซอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ
New notification from Exit. Address and search.
เมื่อเข้ามานะครับ เอาใหม่นะครับ เข้ามาใน Google Chrome
Desktop.
นะครับ เข้ามาใน Google Chrome ก่อน แล้วก็
New tab dash Google Chrome.
กด Alternate F นะครับ1ครั้ง กด Alternate ค้างไว้แล้วกด F นะครับ
Menu submenu.
แล้วก็กดลูกศรบนไปที่ Setting นะครับ
Exit X20. Help submenu E19 of 20. Settings S18 of 20.
นะครับ เมื่อเจอ Setting แล้วก็กด Enter นะครับ
Document, blank, doc, settings document, search settings edit, blank.
ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาเสมือนเว็บไซต์อีกหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับเมนูต่างๆ เพื่อให้เราสามารถจัดการนะครับ และก็ตั้งค่านะครับกับการใช้งาน Google Chrome ในแบบฉบับที่เราต้องการได้นะครับ วิธีแรกนะครับ ที่เป็นวิธีที่จะทำให้เราสามารถปิดการแจ้งเตือนนะครับ หรือ block โฆษณา ก็วิธีแรกนะครับให้เรากด H ไปที่ Advanced นะครับ
Main landmark U and Google heading level 2. Autofill heading level 2. Privacy and security heading level 2. Appearance heading level 2. Search engine heading level 2. Default browser heading level 2. On startup heading level 2. Advanced button collapsed heading level 2. No next heading.
ใช่ไหม
On startup heading level 2. Advanced button collapsed heading level 2.
Advanced นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ
Advanced button focus collapsed. D V A N C E. Open a specific page or set of pages. Heading level 2 button collapsed advanced.
ตัวนี้เลยนะครับ Advanced กด H ลงมาให้เจอคำว่า Advanced นะครับ แล้วก็กด Enter 1 ครั้งครับ
Expanded.
พอเรากด Enter ปุ๊บนะครับ ก็จะบอกว่า Expanded นะครับ ก็คือก็ได้เข้าสู่นะครับหน้าของ Advanced เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้านี้นะครับเป็นหน้าการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ก็จะมีนะครับการตั้งค่าต่างๆ มากมายให้เราสามารถเลือกตั้งค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกภาษาที่จะใช้กับหน้าเบราว์เซอร์นะครับ หรือการตั้งค่าการดาวน์โหลดนะครับว่า เวลาเราดาวน์โหลดไฟล์แล้วเราจะ กำหนดให้นะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไปอยู่ ที่ ไดรฟ์ไหนโฟลเดอร์ไหนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะมากำหนดได้ที่นี่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาว่าในเรื่องของการ ปิด block โฆษณานะครับ ผมก็จะกด heading ลงมาครับ ทีนี้กดตัว H ลงมาอีกนะครับ ก็กด
Languages heading level 2.
นี่ครับ language ก็คือสามารถเซตภาษาได้นะครับ
Downloads heading level 2.
ดาวน์โหลดก็คือสามารถ ตั้งค่าการดาวน์โหลดได้นะครับ
Printing heading level 2.
Printing นะครับ
Accessibility heading level 2.
Accessibility
New notification.
แล้วก็
System heading level 2.
System นะครับ ยังไม่ใช่
Reset and clean up heading level 2.
ก็นี่ไงครับ Reset and Clean up นะครับ เมื่อเรากด H มาจนถึง Reset and Clean up นะครับ ก็ ให้เรากดลูกศรลงล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับ
Link restore settings to their original defaults.
เขาก็จะบอกว่า
Heading link restore settings to their original defaults.
Restore
Restore settings to their
setting
Restore settings to their original default link focus. Settings. Restore settings to their
Restore setting to their
original their original
original
defaults. Out of link subpage button clean.
default นะครับ อันนี้ผม
New notification from
ฟังแล้วก็พูดไม่ทันนะครับ <laughs> เอาใหม่นะครับ
Link sub page link restore settings to their original defaults.
เอาพูดง่ายๆว่าให้เราได้ยิน ว่า
Head link restore settings to their
restore setting นะครับ restore setting ก็คือคืนค่า คืนการตั้งค่านะครับ ก็คือคืนตั้งค่ากลับไปเป็นค่าเดิม นะครับ ของการ ติดตั้งโปรแกรม Google Chrome ใหม่เลยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราติดตั้ง Google Chrome ยังไง ตอนแรกที่เพิ่งใช้งานเพิ่งเริ่มใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าเรามากด Enter ที่ลิงก์นี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการของการ ตั้งค่านะครับ การ restore นะครับ หรือการคืนค่าการใช้งาน Google Chrome นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็ขั้นแรกก็คือสามารถกดเข้าไปได้นะครับ
Heading link restore settings to their original defaults.
ยังไม่ได้ทำการใดๆนะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อของมันนะครับ ผมก็กด Enter เข้าไปนะครับ
Settings document. Reset settings dialog. Reset settings. This will reset your startup page, new tab page, search engine, and pin tabs. It will also disable all extensions and clear temporary data like cookies. Your bookmarks, history, and saved passwords will not be cleared. Learn more, learn more. Reset settings. Reset settings. Reset settings. This will reset your startup page, new tab page, search engine, and pin tabs. It will also disable all extensions and clear temporary data like cookies. Your bookmarks, history, and saved passwords will not be cleared. Link learn more. Button cancel. Button reset settings. Check.
ซึ่งนะครับในนี้เขาก็จะบอกนะครับว่า รายละเอียดนะครับก่อนจะ ก่อนจะ reset
New notification from Dropbox.
การตั้งค่าการใช้งาน Google Chrome เนี่ยนะครับ เขาจะ reset หรือคืนค่าอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ search ค้นหาการใช้เว็บไซต์ Cookie Data History File Password และเว็บไซต์ที่เราเคยเข้าทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเรากด Reset มันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าจะกด Reset นะครับ เราก็กดตัว B ครับ กดตัว B ไปที่ปุ่ม Reset นะครับ
No next button.
ไปได้ไหม
Button reset settings.
ขอโทษนะครับ กด Control Home ก่อน
Reset settings.
แล้วก็กดตัว B
Cancel button.
Cancel
Reset settings button.
เนี่ยครับ ถ้าเรากดตัว B มาหา Reset Setting แล้วกด Enter ไปนะครับ การคืนค่าทั้งหมดนะครับ ในการใช้งานเว็บไซต์ หรือการใช้งานเบราว์เซอร์ Google Chrome ก็จะคืนค่ากลับไปเป็นนะครับ เหมือนตอนเพิ่งใช้งาน Google Chrome ครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถ block โฆษณานะครับ ที่ขึ้นมากวนใจเวลาเราใช้งานบน Google Chrome ได้นะครับ คือวิธีที่1นะครับ ถ้าเรากด Enter ไปปุ๊บนะครับ เท่ากับว่าเรายืนยันนะครับการ Reset นะครับ ซึ่งต้องหมายถึงว่านะครับการใช้งานอื่นใดนะครับ ที่เราเคยใช้งานเว็บไซต์ไว้แล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับ ก็จะต้องเข้าใช้งานกันใหม่ ไม่ว่าจะเข้า Facebook ก็ต้องไปกรอก username กรอก password ใหม่ ใช้อีเมลก็ต้องไปกรอกอีเมลใหม่ใส่ password ใหม่นะครับ ก็จะยุ่งยากนะครับ ซึ่งถ้าแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นใดแล้วไม่ได้ผลนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้เราใช้วิธีการ reset นะครับ หรือการคืนค่าการใช้งาน Google Chrome เนี่ยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าใช้งานอื่นใดแล้วเวลาเราใช้ Google Chrome แล้วมันมีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้วิธีนี้ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีที่1ครับ ในการปิด block โฆษณานะครับ ในการใช้งาน Google Chrome นะครับ วิธีที่1นะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับ ผมจะไม่ทำอะไรมันนะครับ
Setting.
ผมก็กดออกจากโปรแกรม Google Chrome ไปก่อนนะครับ กด Alternate F4
Desktop list.
ออกมานะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเข้า Google Chrome ใหม่นะครับ เป็นวิธีที่2นะครับ
This PC 1 of 43.
กด G มานะครับ
G. Google Doc 6 of 43. G. Google Chrome 14 of 43.
แล้วกด G เจอ Google Chrome แล้วก็กด Enter ครับ
New tab dash Google Chrome. Address and search bar edit.
ยังไงต่อทีนี้ก็กด Alternate F ครับ
Menu submenu.
ครับ กดเรียกเมนูของ Google Chrome ขึ้นมาแล้วกดลูกศรบนไปที่ Setting นะครับ
Exit X help submenu E19 of 20 settings S18 of 20.
นะครับ ก็ถ้า เผื่อเพื่อนคนใดที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะชำนาญนะครับ
Address and
ก็กด alternate F ก็ได้ครับ
Menu submenu.
1 แล้วก็กดลูกศรขึ้นเลย 1 2 3 กดลูกศรบน
Exit X help submenu E9 settings S18 of 20.
3 ครั้งนะครับ ก็จะมาเจอกับเมนู setting นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่านะครับ เราควรฟังให้ออก จะดีกว่ามากนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เรากดมาถึงไหนนะครับ ฟังออกแล้วว่ามันคือคำว่าอะไรไอ้มันโปรแกรม Screen Reader อ่านให้เราฟังว่ายังไงอย่างนี้มันก็จะช่วยเราได้มากนะครับ แต่ถ้าเราฟังไม่ออกเลย เกิดวันข้างหน้าเกิดหน้าต่างของไอ้เจ้าตัวเมนูนี้มันเปลี่ยนไปสมมติ setting มันตอนนี้กดลูกศรบนขึ้นแค่ 3 ครั้ง เกิดวันดีคืนดีก็เกิดเอา setting ไปไว้ข้างบน เลื่อนไปอีก 2 ตำแหน่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ยังกดเหมือนเดิมอยู่แต่ฟังคำว่า setting ไม่ออก
New notification from
alternate F กดลูกศรบน 3 ครั้งกด enter เข้าเมนูไหนไปแล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็นะครับอยากจะให้ฟังให้ออกนะครับ เมื่อกด alternate F เลื่อนลูกศรบน เจอคำว่า setting แล้วก็กด enter นะครับ
Doc settings document. Search settings edit. Blank.
นะครับ อันนี้ผมตั้งไอตัวไอโฟกัสไอที่มันเป็นไอตัวช่อง auto form ครับ ตั้งเป็น auto form ไว้นะครับ ผมก็กดออกก่อน แล้วก็กด heading ลงมานะครับ เป็นวิธีที่ 2 นะครับ อันนี้ก็คือต่อไปเป็นวิธีที่ 2 เมื่อเราเข้ามาในหน้าตาของ
New notification from drop.
ตัว setting แล้วนะครับ ก็เพื่อกันหลงกด Control Home ก่อนก็ได้นะครับ
Heading level 1 settings.
นะครับ แล้วก็กดตัว H ลงมาครับ
Main landmark U and Google heading level 2.
ยังไม่ใช่
Autofill heading level 2.
Auto Fill ก็ยังไม่ใช่
Privacy and security heading level 2.
กดมาที่หัวข้อ Privacy and Security นะครับ ผมกด Insert Tab ให้เราฟังใหม่นะครับ
Privacy and security heading focus level 2.
Privacy and Security นะครับ เมื่อเจอตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราไม่ต้องกด H แล้วนะครับ ให้กดลูกศรลงล่างนะครับ
Link clear browsing data.
ตัวแรกก็จะเป็น clear
Head link clear browsing data.
clear
Head link clear browsing data.
Clear browsing data นะครับ ยังไม่ใช่ กดลูกศรลงล่างอีกหนึ่งครั้งครับ
Link site settings.
Site setting ครับ ตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดลูกศรล่างลงมาเจอคำว่า site setting แล้วนะครับ ให้กด enter เข้าไปนะครับ
Back button.
นะครับ cursor นะครับ ก็จะมาค้างอยู่ที่คำว่า
Back button focused.
back นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ให้เรากดปุ่ม H นะครับ กดลงมาล่างสุดเลยนะครับ กด
Site settings heading level 1.
ก็จะมี site setting
All sites heading level 2.
All site setting
Permissions heading level 2.
จนมาเจอคำว่า permission นะครับ
Back button focused. Sub heading level 2 permissions.
มาเจอคำว่า permission ก็ให้ใช้วิธีการนะครับ หลังจากนี้ก็คือให้เราใช้วิธีการเลื่อนลูกศรล่างนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวโปรแกรม Screen Reader นะครับ โปรแกรมอ่านหน้าจอก็จะอ่านให้เราฟังว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ นี่ผมก็จะกดลูกศรล่างนะครับ
Subpage button cookies and site data. Head subpage button cookies and site data.
ก็ปุ่มแรกก็จะเป็น
Head subpage button cookies and site data.
Cookie Inside Data นะครับ ก็กดลูกศรล่างลงมาอีกนะครับ
Subpage button location.
ก็จะเป็น Location นะครับ
Subpage button camera.
แล้วก็มี Camera นะครับ
Subpage button microphone.
แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ นี่ก็คือเป็นการจัดการผ่านหน้าเว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเราอยากให้เว็บไซต์เรามีการตั้งเราจะตั้งค่าอะไรบนเว็บไซต์เราบ้างไอเวลาเราใช้งานเบราว์เซอร์นะครับเราจะตั้งค่าอะไรบ้าง มันก็จะมีอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเลื่อนลูกศรลงอีกนะครับ
Subpage button motion sensors.
Motion Center นะครับ
Subpage button notifications.
Notification ก็คือแจ้งเตือนยังไม่ใช่นะครับ
Subpage button JavaScript.
ก็อันนี้จะเป็น JavaScript นะครับ
A V A capital S.
JavaScript นะครับ
Subpage button JavaScript.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงอีกนะครับ
Subpage button flash.
แล้วก็จะมี Flash นะครับ
Subpage button images.
แล้วก็มี Image นะครับ Image นะครับ รูปภาพ
Subpage button pop dash ups and redirects.
ก็จนมาเจอคำว่า pop up นะครับ pop up
Capital P ups and redirects.
Pop up and
Space R E D I R E C T
redirect นะครับ
C E R E C.
Pop up and redirect นะครับ
Subpage button pop dash ups and redirects.
เลื่อนลูกศรบนล่างจนมาเจอคำว่า
Subpage button pop dash ups and redirects.
Pop up and redirect นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เมื่อมาเจอปุ่มนี้แล้วก็ให้กด enter 1 ครั้งครับผม
Main landmark back button. Settings dash pop dash ups and redirects. Button back. Heading level 1 pop dash ups and redirects.
นะครับ ตัว cursor นะครับของการอ่านของ Screen Reader ก็จะมาโฟกัสอยู่ที่
Back button focused.
ปุ่ม back เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนี้ก็ให้เรากด heading นะครับ1ครั้ง
Block heading level 2.
จนมาเจอคำว่า block heading นะครับ แล้วก็ให้กดลูกศรล่างลงมานะครับ
Button add.
ก็จะมีปุ่ม add นะครับ ยังไม่ใช่
No sites added.
No site no site นะครับ แล้วก็
Blank.
เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็น blank นะครับ
Blank. Heading level 2 allow.
แล้วก็จะมี allow นะครับ ก็จะมี allow เลื่อนลงมาอีกก็จะมี
Button add.
ปุ่ม add นะครับ
No sites added.
แล้วก็จะมีเลื่อนลงมาอีกก็จะมี no site นะครับ
Blank, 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 blank,
นะครับ หมด แล้ว
blank, blank, blank.
นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดนะครับของ ของการบล็อกโฆษณานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 2 heading นี้นะครับ ก็คือจะมี
Allow heading level 2. Block heading level 2.
อันนี้ผมกด shift ตัวกด shift H ลงขึ้นมานะครับ ก็จะมาอยู่ที่บล็อกนะครับ ในบล็อกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นว่าในเรื่องของการ บล็อกเว็บไซต์อะไรบ้างนะครับ ที่จะไม่ให้เขา มีการแจ้งเตือน หรือว่ามีการส่งโฆษณาเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเป็น heading กดลงล่างมาอีกก็จะเป็นว่าในเรื่องของ
Allow heading level 2.
allow heading นะครับ allow heading นี่ก็คือเราจะอนุญาตให้เว็บไซต์ใดบ้างนะครับ ที่จะสามารถ มีโฆษณานะครับ เข้ามาใน Google Chrome ของเราได้นะครับ ซึ่งนะครับใน 2 อันเนี้ยนะครับ ที่เว็บเมื่อกี้ที่ผม พาสำรวจเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่ม add อยู่ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ที่บล็อกก็จะมี add อยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะบล็อกเว็บไซต์อะไรบ้าง เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เข้าไปในปุ่ม add นะครับ
Block heading pop dash ups and read block heading level 2.
นะครับ กด heading มาที่ไอกดตัว H มาที่บล็อกนะครับ แล้วก็กดลูกศรล่างลงมาที่ add
Button add.
เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปใน add นะครับ กด enter
Set settings dash pop dash ups and redirects.
เราไม่อยากให้เว็บไซต์ใดนะครับ มาสร้างความรำคาญนะครับ หรือ สร้างความกวนใจให้กับเรานะครับ เราก็ สามารถที่จะมา
F F.
add ตรงนี้ได้ นะครับ ก็เราก็ add ไปนะครับ สมมุติว่า เว็บไซต์ชื่อ สมมุติเว็บไซต์ชื่อ
W W W
www
W W W dot
จุด
S I N G S O N G Sings C O M
singsong.com นะครับ อันนี้ก็คือผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเว็บไซต์ชื่อ singsong.com นะครับ
www.singsong.com blank
นะครับ สมมติเราจะ
M blank.
add ตรงเนี้ยนะครับก็ได้นะครับ ก็คือเราก็กดแท็บพอเราเขียนเว็บไซต์เสร็จแล้วก็กดแท็บไปนะครับ
Cancel button.
มีปุ่ม cancel
Add button.
แล้วก็กดแท็บมาก็จะมีปุ่ม add นะครับ ซึ่งถ้าเราจะ add เราก็ add ตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ add นะครับ ผมกด cancel ออกมานะครับ
Cancel button. Settings dash.
ซึ่งถ้าเรากด add นะครับ มันก็จะใต้ปุ่ม add ใน heading ของบล็อกเนี่ยนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ที่เราบล็อกโฆษณาไว้นะครับ
No sites added.
แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีเขาก็จะบอกว่า no site นะครับ ใน allow ก็เหมือนกันนะครับ ใน heading ของ allow ก็เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราไป add เว็บไซต์ไว้ ก็จะมีเว็บไซต์ที่เราอนุญาตนะครับ แล้วมันก็จะมีโฆษณา มีอะไรเข้ามา อย่างเงี้ยนะครับ ในเว็บไอในเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานได้นะครับ ทีนี้ผมจะขอกด Shift H ขึ้นไปที่บล็อกนะครับ
Block heading level 2.
นะครับผมเจอบล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ สำหรับผมแล้วนะครับ ไม่ว่าเว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีโฆษณานะครับ หรือเวลาเราไปใช้งานเว็บใดก็แล้วแต่ ผมไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันมีข้อความการแจ้งเตือนหรือมี pop-up การแจ้งเตือนการโฆษณาขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ ถ้าผมกด H หรือกด Shift H มาจนเจอคำว่าบล็อกแล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่อยากให้มันขึ้นมาเลยสักอันหนึ่งผมก็เลื่อนลูกศรบนขึ้นหนึ่งครั้ง
Toggle button not pressed block left paren. Recommended right paren.
ก็จะมาเจอกับไอ้เจ้าตัวปุ่มนี้นะครับ
Heading toggle button not pressed block left paren. Recommend.
เขาก็จะบอกว่า not press block นะครับ ซึ่งถ้าผมกด enter หรือกด space bar ตรงนี้ปุ๊บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บโฆษณาใดๆก็แล้วแต่ที่เราเข้าไปใช้งานเว็บไซต์นะครับ เขาก็จะไม่ขึ้นมานะครับกวนใจเราอีกนะครับ ซึ่งพอสำหรับผมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ใดๆก็แล้วแต่ที่เวลาผมเข้าไปใช้งานหรือว่าเปิดเข้ามาใช้ Google เป็นครั้งแรกแรกๆเวลาเปิดเครื่องเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะให้มันมีอะไรขึ้นมา มากวนใจผมเลยนะครับ ผมก็จะขออนุญาตนะครับ กด Enter หรือ Space Bar ตรงที่ปุ่มนี้เลยนะครับ
Block left paren. Recommended right paren. Toggle button focus not pressed.
นะครับ ก็คือปุ่มบล็อกนี่แหละนะครับ
Heading left toggle button not pressed block left paren.
Not press block นะครับ ผมก็จะบล็อกเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเว็บใดอะไรก็แล้วแต่ผมไม่อยากให้มันเข้ามานะครับ ผมก็กดตรงนี้เลยนะครับ กด
Pressed. Allowed.
พอเรากดปุ๊บ press ก็จะกลายเป็น allow นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นการตั้งค่าแบบนี้ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นมากวนใจเราอีกนะครับ และถ้าสมมุติว่าในครั้งถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ เราอยากให้มันมีโฆษณานะครับของเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็แค่เข้ามาในหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็มากด enter หรือ space bar ที่คำว่า allow นะครับ การแจ้งเตือนโฆษณานะครับ ก็จะเข้ามาใน Google Chrome ของเรานะครับ แต่ทีนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้มันเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะกดไว้อย่างเงี้ยนะครับผมไม่กดคืนแล้วกันนะครับ ทีนี้พอเรากดอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดลูกศรบนล่างดูนะครับ
Heading level 2 block.
อันนี้คือบล็อกนะครับที่ผมบอกตอนต้นนะครับ ว่าให้เรากด heading ลงมานะครับ แล้วก็ผมกดลูกศรขึ้น
Toggle button pressed allowed.
ตอนนี้เขาก็จะกลายเป็นbutton press allow นะครับ
Heading toggle button pressed allowed.
เป็น button press allow ก็คือถ้าเป็น button press allow ก็คือการบล็อกโฆษณานะครับ ก็จะไม่มากวนใจเราอีกนะครับ ซึ่งพอเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดแท็บหา cancel หรือกดหาปุ่มโอเคเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ซึ่งในการตั้งค่าอย่างเงี้ยนะครับ พอเรากดทำการใด ๆ ไปแล้วในหน้าต่างเนี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกดโอเคแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นคุณสมบัติอันนึงนะครับของเว็บไอของเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ซึ่งผมตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ในหน้านี้ผมก็จะขออนุญาตนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับ
Desktop list. Google Chrome.
ผมก็จะกลับมาอยู่ที่หน้า หน้าต่างเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ซึ่งนะครับสำหรับการนะครับตั้งค่าการ ปิด block การ โฆษณานะครับ เพื่อไม่ให้มากวนใจเราอีกบน Google Chrome เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ทำให้กับ เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งก็ขอให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขกับการได้รับความรู้ดีๆนะครับ แล้วก็ หาก มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
New notification from
แล้วก็ถ้าอยากจะให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในส่วนใดนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะ นำมาปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปในครั้งถัดๆไปครับผมสำหรับการ ตั้งค่า นะครับ การ block โฆษณาใน Google Chrome นะครับ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ